คิดเงินหน่อยไหมคะ
จ้า ทั้งหมดห้าสิบเก้าบาทจ้ะ
โอนนะครับ
โอ๊ย อะไรวะ ทำไมวันนี้มีแต่คนโอนเนี่ย เอะอะก็โอนโอนโอนกันอยู่นั่นแหละ ทิปเทิปอะไรนิดหน่อยก็ไม่มี คนสมัยนี้ไม่รู้จักพกเงินสดกันมาเลยไง อ่ะ สแกน
นี่นะ
อืม โอเค
ทะเลาะกับผัว
อะไรวะ
เออแม่ค้าคะเก็บเงินด้วยค่ะ
จ้า จ้า
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะ
เจ็ดสิบเก้าแป๊บนึงนะคะ เจ็ดสิบเก้า อ๋อนี่ค่ะแปดสิบบาท ไม่ทอนเหรอวะ เออแม่ค้าคะ ตังทอนอะคะ
ฮะ อะไร
คือเมื่อกี้ฉันกินข้าวไปเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ฉันจ่ายไปแปดสิบคุณต้องทอนให้ฉันหนึ่งบาทไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยอะไรกันคุณ แค่หนึ่งบาทก็จะเอาเหรอ
หนึ่งบาทก็เงินนะคะ
นี่ ไม่ขี้งกจังเลยอ่ะ ไก่แค่หนึ่งบาทก็จะเอา ฉันจะบอกอะไรให้นะคุณ ฉันขายข้าวมาสามปีเนี่ย แค่เศษหนึ่งบาทแค่นี้ฉันไม่เคยทอนให้ใครเลยนะ ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย
ที่เขาไม่ว่าเนี่ย เป็นเพราะเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณหรือเปล่าคะ
นี่แกอย่ามาทำให้ฉันอารมณ์เสียนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกไปสิ
ก็ทอนมาสิคะหนึ่งบาทอะ
นี่นี่นี่น่ารำคาญจริงๆเลย แกแค่หนึ่งบาทเลยนักหนาวะ เออเอาไปเลยหนึ่งบาทเนี่ย
ก็แค่เนี้ย ทำไมต้องไม่ทอนด้วย ทำอย่างเงี้ย มันถือว่าโกงเงินจะชัดเลยนะ ฉันแจ้งตำรวจได้เลยนะคะ
นี่ แกขู่ฉันเหรอฮะก็ได้เงินทอนมาแล้วยังจะเอาอะไรอีกฮะ
ไม่ได้อยากจะเอาอะไรหรอก แต่ว่า ระวังไปนอนในคุกนะคะ ฉันเตือนเพราะความหวังดี
นี่นี่ ฉันบอกให้ออกไปไง ก่อนที่ฉันจะเอาเงินยัดปากแกออกไป
จ้ะจ้ะไม่ได้อยากอยู่นักหรอก
ไป ออกไป ไปเลย เอ้ยประสาท วันบ้าเลยวะเนี่ย เจอแต่ลูกค้าบ้าอะไรก็ไม่รู้ อีกคนนึงก็จะเอาแต่เงินโอนโอนโอนอีกคนนึงก็ทวงแต่เงินทอน โอ๊ยเฮ้ย เฮ้ยหงุดหงิดเฮ้ย เต็บก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นอะไรเนี่ยค้างเหรอเฮ้ย หงุดหงิดจริงเลย
คอนเทนต์อะไร ไป ไม่มีงบขนาดนั้น
เอ้าพี่ มันนั่งหน้ามุ่ยอะไรคนเดียวตรงเนี้ย ไม่ถ่ายคลิปลง YouTube หรอ
ก็ นี่แหละมันคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะ ตื้อหมดแล้วเนี่ยหัวคือคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะมันตันว่ะ
ก็ถ่ายรีวิวปะ พี่พูดเก่งด้วย ถ่ายรีวิว
เดี๋ยวนี้นะ คนรีวิวกันเพียบ ไม่ว่าจะอะไรก็รีวิวนู่นรีวิวนี่นี่ต่อไปนี่คงจะรีวิวพัดลมแล้วมั้ง
ไม่รู้จะถ่ายรีวิวอะไรหรอ
อืม
อ๋อ จอยคิดออกแล้ว ถ่ายรีวิวร้านอาหารที่จอยไปกินวันนี้ไหม
รีวิวร้านอาหาร
อืม
ทำไมมันมันมีอะไรน่ารีวิวแล้ว อย่างนะ โอ้โหแม่งรีวิวร้านอาหารกันแบบเป็นเรื่องปกติอะ รีวิวกันเยอะแยะหมดแล้ว
ร้านอาหารเนี้ยพิเศษกว่าร้านอื่นอีก
ยังไง
ก็วันเนี้ย จอยไปกินร้านข้าวร้านนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วแม่ค้าเว้ย มันไม่ทอนเงินให้จอยบาทนึง
อืม
มันบอกว่ามันทำแบบนี้มาหลายปีแล้วไม่เห็นมีคนว่าอะไรเลย แถมว่าจอยงกด้วย
เอ้า
เออ
เดี๋ยวนะไอ้แค่เงินบาทเดียวเนี่ยนะมันยังไม่ทอน
ใช่
โอ้โห เออ น่าสนใจน่าสนใจว่ะเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องลองไปประเดิมอ่ะ
จอยว่าสนุกคนน่าจะดูเยอะเลย
มา บาทเดียว ตลกดีว่ะเออน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ได้คอนเทนต์ว่ะ
แม่ค้าคะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
แหม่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  ที่มีหน้ากลับมากินอีกเหรอจ๊ะ ที่เมื่อวานอะว่าฉันเอาช็อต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  โอ้สงสัยอาหารที่ร้านฉันก็คงอร่อยแหละก็เลยกลับมากินอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาหารร้านคุณพี่เนี่ยอร่อยอร่อยเลยค่ะ งั้นฉันขอสุกี้น้ำพิเศษที่หนึ่งนะคะ
ได้ สุกี้น้ำพิเศษ ได้คนล่ะ
เอ่องั้นเอาเป็น สุกี้แห้งก็ได้ครับ
ได้สุกี้แห้ง รอแป๊บ
น่าหงุดหงิดชะมัด
ใจลมๆ
พร้อมไหม
พร้อม
แม่ค้าคะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ
จ้าจ้า สองคน ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท
สักครู่นะคะ นี่ค่ะร้อยหกสิบ อ่ะเดี๋ยวค่ะแม่ค้า สองบาทเงินทอนเหรอคะ
โอ๊ย นี่ จะเอาอะไรกับไอ้แค่เงินทอนสองบาท นี่เดี๋ยวนะ คือฉันคิดว่าแกอะรับได้แล้วที่กลับมากินร้านฉันอีกเนี่ย เพราะว่าร้านฉันอะไม่ทอนเสร็จตังค์ สรุปรับไม่ได้เหรอ
โอ๊ยรับน่ะรับไม่ได้หรอกค่ะ แต่ที่มาอีกครั้งเนี่ยก็เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
โอ้ยทอนมาเลยครับสองบาทเนี่ย แค่เงินสองบาทอ่ะ มันคงไม่คุ้มเสียหรอกนะครับ และอีกอย่างนะไอ้เงินแค่สองบาทเนี่ยอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเลย
นี่แก แกพาพวกมาหาเรื่องฉันเหรอ ฮะ
ฉันไม่ได้พาพวกมาหาเรื่อง แต่ฉันพามาประจาน ร้านที่มันขี้โกงอ่ะ
อืม ได้ แกกล้าทำกับฉันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ กล้าทำอย่างนี้ใช่ไหม ต้องโดนนี่ไป
หยุด ตอนนี้ ผมไลฟ์คนทั่วประเทศเขาดูอยู่
พร้อมยังพี่
พร้อม
นี่ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาท เออเดี๋ยวค่ะ เงินทอนสองบาทเหรอคะ
โอ๊ย นี่ แต่ไอ้แค่เงินสองบาทเนี่ยยังจะเอาอีกเหรอ นี่ฉันเห็นว่ากลับมากินที่ร้านฉันอีกเนี่ยนึกว่าจะรับได้แล้วซะอีก ว่าร้านเนี้ยเขาไม่ทอนเศษตังค์
โอ้
แล้วตอนเนี้ย ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้วครับ ร้านมึงเจ๊งแน่คุณแม่ค้า
ไอ้นี่แก แกกล้าดียังไงมา มาไลฟ์สดประจานร้านฉันเนี่ยฮะ ฉันจะฟ้องพวกแกฉันจะฟ้องพวกแกให้หมดตัวเลย
โอ้ยเดี๋ยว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 นะครับคุณแม่ค้า เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์นะครับว่า แม่ค้าคนนี้ผมเคยไปกินมาแล้วแล้วก็ไม่ยอมทอนเงิน พอทวงเงินทอนเนี่ยกลับโดนแม่ค้าด่าแล้วก็ไล่ออกจากร้านเลยอ้าวคุณแม่ค้าไปไล่เขาทำไมอะครับ เอ้ยเดี๋ยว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 มีอีกแล้วอ่ะมีอีกแล้วอ่ะ เขาบอกว่า เคยไปกินมาเหมือนกันกับข้าวอร่อย แต่สันดานแม่ค้าแย่มาก อะไรครับเนี่ย
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าแกไม่หยุดนะฉันจะฟ้องฉันจะฟ้องพวกแกติดคุกหัวโตแน่
นี่คุณ คุณ คุณจะฟ้องเนี่ยคุณก็ฟ้องไปเลยนะ เพราะไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดเต็มๆเลย ยังไงทำไมคุณจะแจ้งตำรวจแบบนี้เหรอคุณรู้ป่ะ มันทุบหม้อข้าวตัวเองชัดๆเลยนะ ทำไมอ่ะ แจ้งตำรวจมาจับตัวเองเหรอ ฮะ
อืม
โกงผู้บริโภคแบบนี้เนี่ยยังจะเรียกร้องอะไรอีกฮะ โอ้ มีคนมาอีกแล้วมีคนมาอีกแล้วนี่มีคนมาอีกแล้วเขาบอกว่า ให้มันฟ้องไปเลย มันไม่มีเงินฟ้องหรอก เพราะว่าขนาดเงินที่มันยืมฉันไปสองหมื่นเนี่ยมันยังไม่คืนเลย ฝากบอกมันด้วยนะ ให้มันรอตรงนั้น ฉันจะไปจิกหัวมันส่งตำรวจเองอ่ะคุณแม่ค้าครับรอตรงนี้นะเดี๋ยวเขามาจิกหัว โอ้โหแม่ค้านี่คุณเป็นใครเนี่ยเป็นจอห์นวิกเหรอศัตรูเยอะเชียวฮะ
รอรอ
นี่แกหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฝากไว้ก่อนนะพวกแกอะ ถ้าแน่จริงอะก็มาจับฉันเลยสิ ฉันไม่อยู่ให้โง่หรอกเว้ยไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วกลับมาคุยกันก่อนกำลังสนุกเลยเนี่ยเร็ว
โอ๊ย นึกว่าจะแน่โนนวิ่งหัวซุกหัวซุนไปแล้วโนน
คิดว่าจะแน่ว่ะทุกคนกำลังสนุกเลย ไปเจอกันนะครับ